นี่คือกาแล็กซี่ไม่มี มีข้างในเล็กๆนะตรงข้ามไฟตรงนั้นแหละ ผมเคยเดินไปดูข้างหน้าไม่เคยเข้า อันนี้จะเดินไปเที่ยวตลาดน้ำพุ เริ่มมีสีสันละ ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมา ก็ มอไซค์พนักงาน
จับมันก็บ่ง่าย เพราะมันรู้มันจะโดนจับ
อันนี้จะเดินไปตลาดน้ำพุนะครับ ดูบรรยากาศ ผมก็เคยถ่ายหลายรอบแล้วจะให้ดูความแตกต่าง ตอนนี้ก็ มันเป็นฤดูที่จะเข้าฤดูหนาว จะเป็นฤดูเที่ยวของคนระวังรถนะ ครับ นี่ก็ร้านอาหาร กำลังจะติดไฟใกล้คริสต์มาสใกล้ปีใหม่ประมาณนั้น ทางนี้อะไรไม่รู้ กำลังจะ ที่จริงถ้าไม่มีโควิดผ่าแถวนี้น่าจะเต็มหมดแล้วเนี่ย บูมหมดแล้วน่าจะเป็นตลาดอีกที่หนึ่งแล้วนะครับนี่ อันนี้ก็จะมีไก่ย่าง5ดาวครับ มีร้านฝากถอนเงินตรงนี้ รับฝากถอนเงินประมาณนั้น ก็มีบิ๊กซี1สาขา ผม เดาเอานะครับว่าทำไมห้าง ในเขมรห้างใหญ่ไม่ค่อยมีน่าจะ เกี่ยวพันกับเรื่องเศรษฐกิจนะครับ เพราะว่า ศักยภาพการเดิน ห้างเดินช้อปปิ้งนะฮะมัน ถ้ามันเยอะเกินไปก็คนก็อาจจะไม่มีเดิน ที่เห็นไฟสว่างนั้นก็เป็นลาน ย่างเนยนะครับ <laughs> ในนี้ก็ย่างเนย อันนี้ไม่รู้จะจัดอะไรเนี่ย กำลังใส่เต็มที่มีบิ๊กซี ใช่ที่แรกผมนึกว่ารถคาสิโน แกเป็นรถตุกตุกรับจ้าง ก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับ มาให้ดู ก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ ในตลาดสัก นิดหนึ่งครับ ฮะ ร้านย่างเนย <laughs> หมูกระทะแหละ
ปิ้งย่าง
ใช่ ร้านย่างเนย ใหญ่มันก็แผ่มาจากบ้านเรานั่นแหละ มันใช้ชื่อเดียวกันโอ้ยทางนี้เปิดเยอะแล้วนี่
นะ
ทางนี้เปิดเยอะแล้วเต็มไปหมดเลยเห็นนะ ใหญ่กว่าเดิมเนี่ยตลาดนะ ความแตกต่างมีแล้วครับ
คราวที่แล้วยังเงียบๆอยู่
เดี๋ยวผมจะพาเดินดูทุกล็อก ทุกล็อกทุกล็อกทุกล็อก หมาล่าอันนี้หมาล่า
ไม่ค่อยกล้ากินอาหารอย่างนี้ว่ะกลัว
มีแกงเปิดนะครับ อันนี้อันละ100เนี่ย อันเล็ก50ปลาหมึก เขาเอาผักกองข้างล่างมันดูได้เหมือนได้เยอะ ขนม โอ้ยครับ ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะ ไม่รู้เรื่องนะโอ้มันทำตลาดกว้างขึ้นนี่เนาะ
เฮ้ยเปลี่ยนไปเยอะเลยเนาะ
น่าเดินเปลี่ยนไปเยอะเลยอ่ะ
นี่เป็นฮอตพอต
ครับ อันนั้นเป็นหมูกระทะ
โอ้ยคู่แข่งตรงนี้ทั้งนั้นเลยอ่ะ
เอาเดินยังไง เดินซิกแซกเหรอ
เออซิกแซกหมดแล้วก็จะกลับไปกินก็หิวแล้วแต่คงไม่กล้ากินที่นี่หรอก
เอา ดูว่าจะเดินดูว่าเดินดูก่อนว่าอันไหนน่าซื้อค่อยกลับมาซื้อ ถ้าแบบนั้นถ้าอย่างนั้นอ่ะ แล้วซื้อไปกินในร้านอาหารนั่นก็ได้ ปลาเผา <laughs> ปลาเผาทางนี้เขาขายตัวเท่าไหร่ครับ
ครับปลานิลจะมีชุดละ180 200พี่ทับทิมมี220 บาทเป็นปลาไทยทั้งคู่เลยนะ
โอ้ โอ้ครับ
ลายผักหนึ่งชุดใหญ่ๆเลย
180 220
มีน้ำจิ้ม3อย่างเลยพี่
ครับ จะดูของน่ากินครับ <laughs> ผมก็อยากรู้ราคาปลาเผานะครับเมื่อก่อนผมก็อยากรู้มาไม่กล้าถามเขาวันนี้ซกมกถามเลย ก็180 200 <laughs> อันนี้ก็ข้าวเหนียวหมูย่างธรรมดาเดี๋ยวมันจะให้ดู ทุกล็อกทุกล็อกทุกล็อกนะครับ อันนี้ก็เยอะครับนี่เห็น4ร้านแล้วมา2ล็อก มันทิพย์มันนี้มันทิพย์ อันนี้น้ำปั่นครับ น้ำปั่นนี้เขาขาย30 บาท
ขายอะโวคาโดเปล่าๆไหม
ไหน โอ้
ซื้อเป็นลูก
ถ้าเป็นลูกไปซื้อร้านผลไม้
มีอ่ะ
มี
เราผ่านไหม
นี่ไง เดี๋ยวมันต้องเจอแหละมันจัดตลาดใหม่มันรู้อยู่ช่วงไหน ก็มีเหมือนบ้านเราของกิน เขาจัดตลาดใหม่ อันนี้เยอะแล้วครับเห็นร้านที่5แล้วครับเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดู ตลาดน้ำพุโฉมใหม่ กับน้ำอ้อยอ่ะ โอ้อันนี้ลูกชิ้นทำสดๆเลย <laughs> เออ อันนี้ลูกชิ้นทำสดๆเลยขายสดๆนะ มีเครื่องปั๊มด้วย มีตลาด <laughs> ตลาดน้ำพุครับ ขนมจีนนะ จะให้ดู อันนี้ก็คือต้มยำแกงสำเร็จรูป อันนี้ก็จะแหนม โอ้อันนี้ขนม อันนี้เห็นร้านที่6แล้วครับเนี่ย แสดงว่าคนทางนี้นิยมมาก อันนี้ร้านที่7ครับ หมาล่าปลาหมึกย่างฮะ เห็น7ร้านแล้ว ตลาดเดียว ขายเหมือนกัน ทางนั้นเขาบอกว่า ย่างเนยหมูกระทะแห้งเกียร์ ก็ร้านใหญ่คนก็นั่งมาเยอะ มาให้ดูครับมีแต่ของเป็นตาแซบตาแซบ <laughs> นะครับจะให้ดู อันนี้ก็อาหารสำเร็จรูปครับ แจ่วสารพัดแจ่วแจ่วผัก น้ำพริก เหมือนบ้านเรา ขนมปังเวอร์ครับอันนี้แบรนด์มาจากบ้านเรา เดี๋ยวผมจะดูนะเขาก็ไม่ได้บอกราคานะครับ น่าจะ สูตรเดียวกันอยู่มั้งปังเวอร์ปังเวอร์ <laughs> นะครับ อันนี้ไข่หมุนติ๊กต็อกใส่น้อย อันนี้ไข่อบโอ่งนะ อันนี้ไก่ <laughs> ไก่ทอดนะ ทำไว้แปลกดี อันนี้เดี๋ยวจะให้ชมตลาดน้ำพุอ่ะคนที่ไม่เคยมาก็ดูไว้ครับเป็นประมาณนี้ ชิ้นก็เหมือนของบ้านเรา ลูกชิ้นปิ้งเนยน้ำจิ้มรสเด็ดนะ <laughs> มาตรงนี้ไม่ต้องกลัวซื้อของกินไม่ได้ถ้าภาษาไม่ได้ พูดภาษาเดียวกันครับ ก็ตลาดใหญ่ขึ้นทำรูปแบบใหม่ คนก็ ดูเหมือนบางแต่ไม่บางครับตลาดมันกว้างขึ้น แต่ผมจะให้เดินให้ดูทุกล็อกเลย ร้านขาประจำของไทยใครเคยมากินดูครับ เนี่ย50 บาท 6,000 เรียว หนึ่งกระปุก 7,000 เรียว60 บาทนะ เป็นค่าแลกเปลี่ยนเงินของเรากับเขา จะไม่เท่ากัน ดูครับ ข้าวมันไก่ข้าวหมูแดง ขนมจีบซาลาเปา จีบปังครับ อันนี้น้ำส้มอ่ะ3 ขวด 100ขวดใหญ่ไม่รู้ราคา ดูนะครับ น้ำผึ้งมะนาวโซดาไส้กรอกย่าง ข้าวขาหมูขนมครก ผลไม้ปั่นนะ เห็นเป็นร้านที่4แล้วครับปิ้งย่างเห็น6ในตลาดเดียวกันนะขนมรังผึ้ง 2 เจ้าไส้กรอกย่าง ซูชิ อันนี้ยำครับ ปกติเขาจะมี2ร้าน ดูยำรสจัดจ้านน่าดูเลย ฮะ สนใจไหน โอ้ทองม้วน1เท่ากับ58 11เท่ากับ50
ไม่รู้จำนวนเท่าไหร่เท่าไหร่
20หรือ30
น่ากินอยู่
30 บาท ทองม้วน อันนี้ เดี๋ยวจะให้เดินเดินเดินเหลืออีก2ล็อก <laughs> เห็นน้ำล้ำปั่น5 ล้านนะครับ น้ำอ้อยมี3นะครับที่ขายแบบเดียวกัน ผมไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะติดเพลงลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ยที่มาของตลาดน้ำพุ ตรงนี้มันมีน้ำพุเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว มานะฮะ หมูทอดนะมีเกาลัด น้ำอ้อยฮะ น้ำปั่นครับ ตลาดใหญ่ขึ้นครับใหญ่ขึ้น ก็เคยถามแล้วนะครับว่า อย่างเขาเก็บ ล็อกละ60 บาท120 บาท อย่างน้ำปั่นนี่180ครับเคยถามแล้ว แล้วก็เขาไม่ได้จอดที่เดิมนะครับใครมาจอดกอดเอาตามสลากตามป้ายประมาณนั้น อันนี้ ก็จะให้ดูหมดทุกล็อกประมาณนั้น อันนี้ก็มีอีกด้านโน้นหน่อยหนึ่ง ก็คงจะให้สุดเพียงแค่นี้อันนี้ปิ้งย่างอีกร้านหนึ่งครับ เนี่ย มาล่าบ้านเราอะครับอันนี้ขนมชุบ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  ก็คงเสร็จนะฮะ ตลาดน้ำพุตลาดใหญ่กว่าเดิมครับ ของก็ขายเยอะกว่าเดิมคนก็เดินเยอะกว่าเดิม นะ สำหรับเหลี่ยมตลาดก็มีไฟด้าน นี่ครับ